ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ เปิดประเด็นแรกของตลาดซื้อขายในช่วงเลกที่สองของไทยลีกครับคึกคักกันอย่างต่อเนื่องเช่นเคยครับเมื่อล่าสุดกับข่าวสารประจำวันที่ หก มกราคมครับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทกันหน่อยครับกับ บีจี ปทุมเสริมทัพได้น่ากลัวครับในเลกที่สองนี้ครับอย่างต่อเนื่องล่าสุดครับได้คว้าตัวอย่างทางด้านเดนิส บุชน์ยาตัวรุกชาวโครเอเชียครับเข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับและสำหรับทางด้านเดนิส บุชน์ยานั้นครับในวัย ยี่สิบสาม ปีเองครับเล่นในตำแหน่งปีกทั้งซ้ายและขวาครับเข้าวงการลูกหนังอาชีพตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด หรือตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีครับโดยการเป็นเยาวชนของสโมสรอย่างทางด้านมาดิโมเยชาโคเวครับที่บ้านเกิดก่อนที่จะถูกดึงตัวไปเล่นในชุด ยู สิบเจ็ด ปีของสโมสรลีเยกาเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับกระทั่งขยับขึ้นมาในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีครับในปี สองพันสิบเก้า จนอายุ สิบเก้า ปีนั้นครับก็ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ของสโมสรลีเยกาบนเวทีของทางด้านโครเอเชียเฟิร์สฟุตบอลลีกหรือฟุตบอลลีกสูงสุดของโครเอเชียในปีเดียวกันนั้นครับโดยเจ้าตัวนั้นครับก็ยังผ่านการติดทีมชาติเยาวชนของทางด้านทีมชาติโครเอเชียครับตั้งแต่ ยู สิบหก ปีจนถึง ยู ยี่สิบแปด ปีและก็ได้ลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียยุโรปครับตั้งแต่ ยู ยี่สิบแปด ปีรอบคัดเลือกอีกด้วยเลยครับและหลังจากนั้นเองครับในปี สองพันยี่สิบ ครับก็ได้ย้ายเข้าร่วมทีมสโมสรอย่างทางด้าน เอส เค เอฟ เซเลสในลีกาสามของลีกสโลวาเกียโดยสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่นจนเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม นั้นครับก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับสโมสรอย่างทางด้าน เอส เค Bravo ในลีกของทางด้านสโลวาเนียเฟิร์สฟุตบอลลีกหรือลีกสูงสุดของฟุตบอลประเทศสโลวีเนียในลีกแรกหลังจากนั้นครับในช่วงเลกที่สองครับก็ได้ย้ายเข้าร่วมทีมอย่างทางด้านสโมสรดินาโมทิเบลซีครับรองแชมป์ของทางด้านลีกาประเทศสูงสุดของทางด้านจอร์เจียและเจ้าตัวนั้นครับลงสนามทุกรายการครับไปทั้งหมด สิบสาม นัดทำไปได้หนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ก่อนที่จะพบความท้าทายครั้งใหม่ครับโดยการเดินทางออกนอกยุโรปครั้งแรกครับโดยการมาเป็นสมาชิกใหม่ของทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมในช่วงเลกที่สองนี้ครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และก็ยังเป็นการค้าแข้งในประเทศไทยครั้งแรกของตัวรุกชาวโครเอเชียรายนี้อีกด้วยเลยครับ ประเด็นต่อไปครับประเด็นที่สองครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับล่าสุดได้ประกาศเปิดตัวทางด้านชิษณุพงษ์โชติและทางด้านวสันต์ ฮมแสนครับเข้าร่วมทีมเพื่อเตรียมสู้ศึกบอลลีโวทริกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับโดยคนแรกเลยครับก็คือทางด้านเจ้าคอนเนอร์นั้นครับกองกลางเบอร์ เก้าสิบสอง ครับที่ย้ายมาจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี เคยเล่นในกับสโมสรบ้านบึง เอฟ ซี อีกทางครับก็ยังเคยมาหาประสบการณ์ครับในถิ่นของทางด้านจงอางพยองแบบยืมตัวรวมถึงเคยติดทีมชาติไทยครับตั้งแต่ ยู สิบสอง ปี ยู ยี่สิบสาม ปีชุดดูไบคัพเมื่อปี สองพั ยี่สิบสอง อีกด้วยเลยครับในขณะที่รายที่สองครับอย่างทางด้านเจ้าปิงวสันต์นั้นครับกองหลังเบอร์ยี่สิบแปดครับเคยเล่นในกับหลายสโมสรอย่างทางด้านสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี หรือ บีจี ปทุมณปัจจุบันสุพรรณบุรี เอฟ ซี สิงห์เชียงรายนครราชสีมามาด้าอีกทั้งครับยังมีดีกรีทีมชาติไทยครับชุดยูยี่สิบสามปีรวมถึงเคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วครับห้านัดเมื่อปี สองพันสิบสาม โดยกันเลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของทางด้านขอนแก่นนั้นครับก็จะเปิดบ้านพบกับชลบุรีนี่แหละครับในวันที่ สิบ มกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเลยครับ ประเด็นที่สามครับประเด็นต่อไปครับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลกันหน่อยครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษรวมส่งกำลังใจครับให้กับช้างศึกครับก่อนที่จะลุยศึกเอเชียนคัพโดยกันเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลนั้นครับกองหน้าดาวรุ่งจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับส่งกำลังใจผ่านคลิปวิดีโอครับให้กับทีมชาติไทยก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียครับที่ประเทศกาตาร์ในเดือนมกราคมนี้แหละครับ โดยซึ่งอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าจู๊ด ซุ่นทรัพย์เบลนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านแอปพลิเคชัน account ของทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์เลยครับว่าสวัสดีครับแฟนบอลชาวไทยและทีมชาติไทยครับขอให้โชคดีในรายการของทางด้านเอเชียนคัพและนำแชมป์กลับบ้านให้ได้ไทยแลนด์สู้ๆเลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของทีมชาติไทยนั้นครับก็จะพบกับทีมชาติคีร์กิสถานครับในวันอังคารที่ สิบหก มกราคมนี้ครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับณสนามของทางด้านอับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียมเนี่ยครับ ประเด็นที่สี่ครับเราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับอย่างทางด้านเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ล่าสุดครับออกมาเปิดใจว่าสุดปลื้มหลังติดทัพช้างศึกไปลุยเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์เลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์นั้นครับปีกขวาของทางด้านเมืองทองครับได้ออกมาเปิดเผยหลังมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับสู้ศึกในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายครับที่ประเทศกาตาร์ในช่วงวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ครับจนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่เลยครับและโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์นั้นครับได้ออกมาเปิดใจครับว่าอย่างแรกรู้สึกดีใจครับที่ได้ติดทัพช้างศึกไปทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียคนนี้ครับแน่นอนเลยครับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับเราครับเพราะที่ผ่านมานั้นครับได้ทำงานหนักมาตลอดกับเมืองทองและมุ่งหวังเลยครับว่าการกลับไปติดทีมชาติครั้งนี้ครับจนในท้ายที่สุดก็ทำมันได้สำเร็จเลยครับและสำหรับคู่แข่งครับในรอบแบ่งกลุ่มครับนับว่าเป็นงานหนักครับไม่ว่าจะเป็นซาอุอาระเบียครับที่เพิ่งไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แถมยังชนะอาร์เจนตินาอีกต่างหากครับหรือทางด้านทีมชาติโอมานครับและคีร์กิสถานพวกเขาครับมีร่างกายที่แข็งแกร่งรวมทั้งมีรูปร่างสูงใหญ่ครับแต่อย่างไรก็ตามครับเราก็ยังหวังที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเลยครับผมอยากเชิญชวนแฟนบอลครับมาร่วมส่งกำลังใจครับให้กับพวกเราสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับเราก็จะทำให้เต็มที่ครับและสร้างความสุขให้กับทุกคนเลยครับ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของรายการฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นั้นครับทีมชาติไทยครับอยู่ในกลุ่ม S รวมกับซาอุอาระเบีย กีกิสถาน โอมาน ซึ่งก็จะมีโปรแกรมครับนัดแรกก็คือวันที่ สิบหก มกราคมนี้ครับทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติคีร์กิสถานก่อนครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมครับก็จะพบกับทีมชาติโอมาน และนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มครับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับก็จะพบกับซาอุอาระเบียเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ